โรงเรียนบ้านหนองหมี อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 3 ภายใต้การบริหารโดย นางนิรันดร์รัตน์ ฉันทกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหมี คนปัจจุบัน
โรงเรียนบ้านหนองหมีตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลโคกว่าน อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 180 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน
จากการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในปีที่ผ่านมา นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันจากที่โรงเรียนจัดให้ ทำให้นักเรียนมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย แต่ยังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังมีน้ำหนักและส่วนสูงไม่ได้ตามเกณฑ์ อยู่ในภาวะทุพโภชนาการ
จากการสอบถามผู้ปกครองในโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ปรากฏว่าผู้ปกครองแจ้งว่าผู้ปกครองไม่สามารถจัดอาหารให้นักเรียนครบ 5 หมู่ ซึ่งในส่วนนี้โรงเรียนก็พยายามแก้ปัญหา โดยพยายามจัดอาหารกลางวันให้นักเรียนได้ครบตาม 5 หมู่ ตามหลักโภชนาการ งบประมาณที่โรงเรียนได้รับจากสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน
การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองหมี มีการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันในโรงเรียนระดับประเทศดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ มีแผนงานโครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการประชุมแผนงาน การจัดทำโครงการอาหารกลางวัน จัดทำแผนปฏิบัติการ และการนำโครงการสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน มีการประชุมของคณะครู นักเรียน และแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการ เช่นเมนูอาหาร ป้ายองค์ความรู้ต่างๆ ให้นักเรียนได้ศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 มีระบบการบริหารการเงินและทรัพย์สินโครงการอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ มีการรับเงินที่ถูกต้อง มีการจัดทำบัญชีรายรับจ่ายเงินอาหารกลางวัน บันทึกการเก็บรักษา มีการรายงานเงินคงเหลือประจำวัน การนำฝากเงินของโครงการอาหารกลางวัน และการรายงานผลการใช้เงินของโครงการอาหารกลางวัน ตัวชี้วัดที่ 3 มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีการนำผลการนิเทศมาปรับปรุงแก้ไข และการนำผลการดำเนินงานมาพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ 4 มีการพัฒนาบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย โรงเรียนมีการส่งเสริมบุคลากร ได้รับการพัฒนาความรู้และเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการจัดอาหารกลางวันและสุขภาพนักเรียน พร้อมทั้งยังจัดทำการรายงานผล ด้านการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์เพื่อนำความรู้มาขยายผลให้กับครูและผู้ประกอบการด้านอาหารกลางวัน
จากโรงเรียนเนี่ยได้ จัดอาหารกลางวันของนักเรียนแล้วนะคะใน1มื้อต่อวันแล้วเรายังขยายผลสู่ชุมชนเพื่อให้ชุมชนนำโปรแกรมตัวนี้นะคะไปใช้ขยายผลนะคะสู่ครอบครัวให้ครอบครัวได้นำโปรแกรมตัวนี้นะคะไปใช้เพราะอีก2มื้อเนี่ยทาง ครอบครัวนะคะต้องไปจัดอาหารตัวนี้เสริมเพิ่มให้กับนักเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนได้อาหารครบตามหลักโภชนาการมากยิ่งขึ้นนะคะ
มาตรฐานที่ 2 ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 โรงเรียนมีหลักสูตรหรือหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับการดำเนินงานอาหารกลางวัน ไว้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ไว้ในแต่ระดับชั้น ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการกับการเรียนรู้กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน เช่น โรงเลี้ยงไก่ไข่ สระน้ำเลี้ยงปลา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การสร้างองค์ความรู้ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนส่งเสริมการฝึกประกอบทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา การปลูกผักสวนครัว การทำการเกษตรเพื่อนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวัน การจำหน่ายผลผลิตออกสู่ชุมชน
ใหม่ๆมาเนี่ยแรกๆมาเราได้โครงการมานี่เด็กมีภาวะทุพโภชนาการก็คือขาดสารอาหารโปรตีนนะครับ โดยทาง งานอนามัยโรงเรียนเนี่ยแจ้งข้อมูลว่า เด็กขาดสารอาหารโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราได้ โครงการเลี้ยงไก่ไข่แล้วนำไข่ ที่ผลิตได้ไปประกอบอาหารกลางวันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์3วัน1สัปดาห์นะครับก็จะมีเมนูต่างๆซึ่ง ทางเจ้าที่อาหารกลางวันก็จะจัดสรรเมนูมาให้นะครับเอาทรัพยากรของเราไปประกอบอาหาร ปรากฏว่าภาวะทุพโภชนาการของเด็กลดลง
มาตรฐานที่ 3 ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน
ทางเจ้าหน้าที่อาหารกลางวันเนี่ยได้จัดคุณครูเวรประจำวันแล้วยังได้จัดนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะมีหน้าที่มาเตรียมถาดนะคะเตรียมถาดไว้สำหรับน้องๆในการกินอาหารกลางวันแล้วก็ตักช่วยตักคุณครูประจำวันนะคะแล้วก็ช่วยหลังจากกินเสร็จก็ล้างทำความสะอาดตรวจถาด เช็คถาดแล้วก็จัดเก็บถาดนะคะให้ถูกสุขลักษณะต่อไปนะคะ
ตัวชี้วัดที่ 1 มีข้อมูลสารสนเทศ ด้านภาวะโภชนาการ โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียนในแต่ระดับชั้น มีการคัดกรองนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ การสรุปข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้เป็นแผนพัฒนานักเรียนสำหรับการแก้ไขปัญหาทุพโภชนาการต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2 การนำโปรแกรมการจัดอาหารกลางวัน ไปใช้ในการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โดยสำรวจรายการอาหารกลางวันที่นักเรียนนิยมรับประทาน มาประมวลเพื่อจัดรายการอาหารให้กับนักเรียน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ที่แสดงรายการอาหาร วัตถุดิบ และสารอาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ มีการหมุนเวียนอาหารกลางวันอย่างหลากหลาย มีการจัดทำบันทึกรายการอาหารอย่างสม่ำเสมอ ทำให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่หลากหลาย ในปริมาณที่เพียงพอ เหมาะสมกับวัย มีการจัดทำป้ายแสดงรายการอาหารที่ชัดเจน เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และสาธารณชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 3 โรงเรียนมีมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารที่ดี ตามหลักเกณฑ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด มีที่นั่งรับประทานอาหารอย่างเพียงพอ มีสถานที่ประกอบอาหาร ที่รับประทานอาหาร สถานที่จัดเก็บภาชนะสำหรับใส่อาหารอย่างถูกสุขลักษณะ และมีบ่อดักจับไขมัน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารจัดการอาหารกลางวันและน้ำดื่มให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึงเพียงพอ และมีคุณภาพ โรงเรียนมีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดให้กับนักเรียนจำนวน 2 จุด โดยได้ติดตั้งที่โรงอาหาร 1 จุด และบริเวณระหว่างอาคารเรียน 1 จุด และให้นักเรียนใช้แก้วหรือขวดส่วนตัวในการดื่มน้ำถูกตามหลักของกรมอนามัย และโรงเรียนมีการทำความสะอาดจุดบริการน้ำดื่มอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มาตรฐานที่ 4 การมีส่วนร่วม เครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 1 ภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนได้มีการจัดตั้งภาคีเครือข่าย ร่วมกับหน่วยงานทางภาครัฐ สถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองหมี ตัวชี้วัดที่ 2 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยการระดมความคิดในการจัดกิจกรรมร่วมกันในภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสุขภาพที่ดีของนักเรียน รวมทั้งมีการใช้แหล่งเรียนรู้ชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้าน ทั้งนี้มีการจัดซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากชุมชนสำหรับการจัดทำอาหารกลางวัน และเมื่อโรงเรียนมีผลผลิตจากโครงการอาหารกลางวันนักเรียน ก็จะนำไปจำหน่ายให้กับชุมชน ตัวชี้วัดที่ 3 การประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการเผยแพร่ความรู้ด้านโภชนาการและความปลอดภัยของอาหารในโรงเรียน จากผลผลิตอินทรีย์ โดยผ่านกิจกรรม อาหารปลอดภัยไร้สารเคมี มีการประชาสัมพันธ์ช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย ทั้ง Facebook ของโรงเรียน ไลน์ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบ เกิดความไว้วางใจในการดูแลนักเรียนของโรงเรียน มาตรฐานที่ 5 ด้านผลผลิต ผลลัพธ์ ตัวชี้วัดที่ 1 ภาวะทุพโภชนาการตามเกณฑ์ โรงเรียนได้มีการจัดทำรายงานผลการชั่งน้ำหนัก ส่วนสูง สรุปการตรวจภาวะทุพโภชนาการ ตามหลักเกณฑ์ของนักเรียน พบว่าปีการศึกษา 2562 นักเรียนมีภาวะผอมจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 5.02 นักเรียนอยู่ในภาวะเตี้ยจำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 5.58 และนักเรียนที่อยู่ในภาวะอ้วนจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 2.23 จากการตรวจนับนักเรียนดังกล่าว โรงเรียนได้ดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ โดยการร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อรับทราบสถานการณ์ ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนในโรงเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สังเกตได้จากที่นักเรียนร่วมกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนทุกคน และกีฬาของกลุ่มโรงเรียนละหานทราย ผลงานที่ได้รับจากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ได้แก่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปี 2562 รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School
จากผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในปีที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหมี ได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ มีภาวะทุพโภชนาการ น้อยลงนะคะ มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัยสูงขึ้น การดำเนินงานนี้ นักเรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับการ ทำสวนผัก เลี้ยงสัตว์ นักเรียนมีความรู้ในเรื่องการประกอบอาหาร การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ให้นักเรียนรู้จักการเก็บออม แล้วก็นำความรู้ไปขยายผลให้กับผู้ปกครองและชุมชน ในส่วนของโรงเรียนนั้นได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนผู้ปกครองข้าราชการครู รวมทั้งนักเรียนทำให้เราสามารถดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณมากค่ะ
จากความร่วมมือของผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายที่ร่วมพัฒนา จึงทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆ เกิดผลงานและความภูมิใจ จึงมีความพร้อมด้านการเรียนการสอน และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป